สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองท่านผู้ชมปลายสัปดาห์แบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกการเมืองไทยนะครับการเมืองในวันนี้เนี่ยมันจะชี้ชะตามันจะบอกทิศทางสำหรับการเมืองในอนาคตโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนี้จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถจับจ้องมองตากันได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญประจำ ท่านเดิมนะฮะทางด้านของอาจารย์สุขุมนวลสกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยอาจารย์มีข้อสังเกตการเมืองไทยในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เห็นอะไรบ้าง
คือที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมเห็นความเอื้ออาทรหรือว่าความเป็นห่วง
ครับ
ของท่านทักษิณ ในฐานะที่เป็น พ่อของท่านนายกเนี่ย
ครับผม
นะผมรู้สึกว่า สมัยที่ท่านเป็น รัฐบาลเองเป็นนายกเองนะท่านก็ยังไม่เคยง้องอนพรรคร่วมรัฐบาลมากเท่านี้นะ
ครับ
เพราะนี้มัน ค่อนข้างเห็นชัดเลยว่า ท่านยอมเกือบทุกพรรค
ครับ
นะเพื่อหวังให้แต่ละพรรคนั้นโหวตเพื่อสนับสนุนรัฐบาลตัวอย่างเช่นเรื่องเก่าของนราธิวาสสมัยก่อนนะ
อืม ครับ
ตากใบต่างๆนี่ท่านยังลงทุนกลับไปขออภัยอีกรอบ
อืม
นะหรือภาพแป๊บๆอีกวันสองวันนี่ท่านก็เดินตามหลังคุณเดชอิศของพรรคประชาธิปัตย์ข่าวก็มีว่าโดยคุณชูศักดิ์สิรินิลทำหนังสือถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมของคนจะมาเป็นรัฐบาลคนจะมาเป็นรัฐมนตรีนะซึ่งอันนี้ก็มองดูว่าบางพรรคก็ขยับอยากจะ ส่งบางคนมาแต่ยังเป็นห่วงเรื่องกฎหมายจริยธรรมอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นดูแล้วรู้สึกว่า ตามใจพรรคทุกอย่างแล้วก็ถ้าเราติดตามกันอยู่ก็มีข่าวว่าสี่ผู้ยิ่งใหญ่ก็พบกัน
อืม อืมครับ
นะซึ่งข่าวแรกสุดนั้นก็บอกว่าจะพบกันที่รางน้ำ
อืม
ซึ่งถ้าพบกันที่รางน้ำก็พูดกันตรงๆกันก็เหมือนกับคุณทักษิณเข้าไปง้อพรรคภูมิใจไทย
ครับ
แต่ตอนหลังสุดนี่ปรากฏว่า แม้จะไม่ได้พบกันที่ซอยรางน้ำแต่ว่าคุณเนวินก็พยายามแสดงให้เห็นว่ารออยู่ที่นั่นนะ
ครับ
แต่ท้ายสุดนี่ก็คุณอนุทินได้เปิดเผยแล้วว่าตกลงเขาสี่คนก็พบกันแล้วที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อ่า ครับ ก็คือได้หารือเคลียร์ใจกันแล้ว
เคลียร์ใจกันแล้ว
อ่า
คุณอนุทินถึงขั้นที่จะบอกว่ารัฐมนตรีทุกคนสมาชิกทุกคนต้องลงไว้วางใจพูดกันตรงๆว่าไม่เบี้ยว
หนุนนายกเต็มที่
ไม่เบี้ยวตรงนี้นะ
รอบนี้ไม่มีคำว่าเบี้ยว
แต่ดูไปแล้วเนี่ยผมว่าท่านอดีตนายกยังไม่ไว้ใจพรรคภูมิใจไทย
ครับ
เพราะในอดีตพรรคภูมิใจไทย เคยย้อนเกร็ดมาแล้วนะจบแล้วครับนายอะไรเงี้ยนะ
มันเป็นเรื่องการเมือง
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นได้ว่าที่มันมีข่าวว่ายังไงก็ต้องกัดไว้ก่อนไม่ปล่อย
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องที่ฟ้องร้อง DSI
DSI เรื่องสว
เรื่องสวการเลือกตั้งสวไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เที่ยงธรรมจะต้องอะไรต่างๆ
อ่า
ซึ่งข่าวแรกสุดนี่พูดกันตรงๆ คนดูนี่นึกว่าเรื่องนี้นี่
จบแล้ว
มันต้องจบแล้วแล้วก็
อ่า
เพราะอะไร ทาง DSI จะรับคดีมาได้เนี่ยนะต้องได้คะแนนเสียงถึง2 ใน 3แต่เอาเข้าจริงๆก็คือไอ้ข้อ2 ใน 3มันไปไม่ถึงอยู่แล้วแต่ในที่สุดเขาก็หาช่องจนได้ถ้าเล่นคดีนั้นไม่ได้ก็เอาคดีนี้ค้างไว้แล้วกัน
เอามาก่อน
เอามาก่อนก็คือคดีฟอกเงิน
ครับผม
แล้วก็มีแย้มปลายๆอีกว่า เรื่องนี้ ดูเล็กๆนะใช้เสียงข้างมากธรรมดา
ครับ
แต่ถ้าขุดคุยกันไปเนี่ยมันไปถึงยุบพรรคเลยนะ อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นคำขู่นะ
คำขู่ใช้ในสถานการณ์ไหนอาจารย์
สถานการณ์ว่าให้โหวตผ่านไปก่อน ทำอย่างที่ปากพูดหรือเปล่าว่าทุกเสียงของพรรคเป็นของ
คุณอุ๊งอิ๊ง
รัฐบาล เป็นของโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
เพราะนั้นถ้าภูมิใจไทยเบี้ยว
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆตรงนี้นะ
นะฮะก็เหมือนเอาเรื่องของสวมาเป็นตัวประกัน
เป็นตัวประกัน กัดไม่ปล่อย
ครับ
แต่ถ้าเรื่องมันผ่านไปด้วยดีนะการอภิปรายผ่านไปด้วยดีการโหวตไม่มีที่น่าสงสัยใดๆเรื่องสวก็จบ
เรื่องสวก็จบ ครับก็คือฟังอาจารย์มาทั้งหมดนี้คือเหมือนมันเป็นเรื่องของการเมืองเลยนะฮะประเด็นของสวเนี่ย
วันนี้ผมไม่มองเรื่องกฎหมายแล้ว
ครับ
แล้วผมว่าหลายคนก็เปลี่ยนใจจากการมองในเรื่องกฎหมายนะ
ครับ
มาเป็นเรื่องการเมืองหมดละ คือการว่าการเมืองคือถ้าตกลงกันได้มันก็จบ
คือบ้านเมืองไทยมันชี้ไปทางนั้น
ครับ
มันมุ่งไปในทางการเมืองไปแล้วชั่วโมงนี้นะฮะ
ครับ แล้วคาไว้ทำไมก็บอกแล้วยังไม่ไว้ใจ เพราะถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยที่แล้วมาการเมืองไทยเนี่ยเพื่อไทยจะเสียท่าอีกฝ่ายหนึ่งก็พรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
ถึงแม้จะเป็นพรรคร่วม แต่ก็มีฤทธิ์มีเดช
คือ ก็ต้องยอมรับว่าพรรค ภูมิใจไทย ไม่ใช่พรรคที่มันแตกมาจากพรรคไทยรักไทยนะเขาเป็นพรรคแบบชนิด
ครับ ของเขาอ่ะ
ของเขาอยู่แล้ว
มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
ครับ
มัน
ไปเพียงแต่ไปจีบเขามาเป็นพันธมิตร
คือมันไม่ใช่พรรคที่เหมือนกับว่าแตกออกมาไม่ใช่พรรคในเครือ
อยู่ในเครือ
อย่างพรรคในเครือนี้ก็มีพรรคประชาชาติ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่นี่มันไม่ใช่
ไม่ใช่พรรคเป็นตัวเขาเองอยู่
เวลาจะคุยกันก็ต้องมียุทธศาสตร์มากกว่าเดิมหน่อย
ครับ ครับครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านมันก็เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ
ไม่แน่ใจ
จำเป็นต้องเอาเรื่องของสวมาเป็นตัวประกันก่อนให้มันโหวตผ่านไปได้ปัญหาก็คือดูจากเสถียรภาพตอนนี้มันจะมีใครกล้าหืออือไม่โหวตนายกอุ๊งอิ๊งด้วยเหรออาจารย์
คือดูแล้วไม่น่าจะไม่มีใคร ไม่โหวตนะ
ครับ
ถามว่าทำไมเพราะว่าจากการพิจารณาทางการเมืองเนี่ย ผมว่ายังไม่มีพรรคไหนพร้อมที่จะเลือกตั้ง เมื่อไม่พร้อมจะเลือกตั้งเนี่ยไอการที่จะเขย่าพรรค
เพื่อไทย
เพื่อไทยแล้วนำไปสู่การยุบสภาเนี่ยมันเกิดผลเสียกับทุกพรรคเพราะนั้นก็คงไม่ทำ
แน่นอนแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยทางด้านคุณทักษิณก็ต้องไปง้อก่อน
ไม่แสดงให้เห็น ว่านี่ฉัน เป็นพรรคใหญ่ก็จริงนะแต่ดูสิ
ครับ
ฉันเอื้อทุกพรรคเลย
ให้ได้ความมั่นใจ
ให้เห็นว่า มาอยู่กับข้าพเจ้านี่ได้นะไม่ใช่เสียเห็นว่าข่าวล่าสุดก็จะไปเซ็นต่อไอ้อะไร
โมโต้ GP
โมโตจีพี ที่บุรีรัมย์แล้ว
ตามข่าวก็กำลัง
ในขณะที่ข่าวเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะไอ้ไล่ชาญวีนี่
กับ
กับเบาลงเงียบไป
เงียบไปแล้ว ตอนนี้เราก็พอที่จะมองเห็นทิศทางการเมืองใหญ่ภาพใหญ่โดยเฉพาะการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณด้วย
ครับ
ก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันจะเป็นการแก้เกมกันไปแบบช็อตต่อช็อต
ครับ
เดี๋ยวช็อตอภิปรายจบไปแล้วเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่
เมื่อความไม่ไว้ใจเกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือ พรรคที่เข้ามาร่วมรัฐบาลก็ต้องพยายามตักตวงเอาประโยชน์
ชั่วโมงนี้
เช่นเรียกร้องข้อนั้นเรียกร้องเรื่องนี้แล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ตามใจขออย่างเดียวยกมือสนับสนุนแล้วกันนะ
ชั่วโมงนี้เอาแบบนั้นอ้าวแล้วอย่างพวกกฎหมายคาสิโน
ครับ
entertainment complex ออนไลน์ถูกกฎหมาย
ก็เห็นว่าตกลงก็ได้แล้ว
เดินต่อ
เดินต่อเดินต่อ
สรุปว่าได้มีโอกาสเดินต่ออ้าวแล้วแบบนี้กลุ่มที่เป็นฝ่ายที่เขาไม่เอาฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาไม่ขัดเคืองเหรออาจารย์จะมาเดินต่อเรื่องแบบนี้
ก็ขัดเคืองไง
มันกระเทือนเรื่องศีลธรรมจริยธรรมนะ
แต่ว่าตอนนี้เสียงเขาอ่อนลงเนี่ยเขามั่นใจว่าเสียงไม่แข็งพอที่จะต่อต้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราถึงได้เห็นอย่างเช่นอะไรการแสดงออกถึงความไม่พอใจและล่าสุดนี่ข่าวคุณทักษิณจะไปต่างประเทศแล้วไม่ได้รับอนุมัติ
อาจจะไปอินโดนะศาลท่านก็ไม่ให้
ไม่ให้ตรงเนี้ยนี่ก็แสดงว่าเสียงอนุรักษ์ก็ยังแสดงให้เห็นว่าพยายามจะคุมคุณทักษิณอยู่
ยังมีบทอยู่นะ
ครับ
พวกกลุ่มการเคลื่อนไหวข้างสภากลุ่มคปท.แหละอาจารย์
ผมไม่แน่ใจว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้คนมันไปวิตกกังวล คล้ายๆอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ว่าอยากจะนำไปสู่การยึดอำนาจอีก
ไม่อยากไปสนับสนุน
ก็เลยไม่กล้าสนับสนุน ครับ
เดี๋ยวการเมืองมันจะวนกลับมาที่จุดเดิม
ใช่ใช่
นะฮะจุดที่ไม่มีใครอยากเห็น
ครับ
นะครับอาจารย์อันนี้ก็คือการเมืองในสภา
ครับ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจารย์ก็สรุป
ยังไม่จบฮะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ได้ยินได้ฟังมา
บิ๊กป้อม
พรรคพลังประชารัฐทำท่าจะแข็งขันขึ้นมา
ครับ
ว่าพรรคของข้ายังไม่ตาย ข้ายังมีความหวังที่จะเป็นตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์นี่แหละ
บิ๊ก ครับ
แล้วที่มีข่าวล่าสุดก็คือบิ๊กป้อมบอกนำเองคนนี้
ครับ
เข้าประชุมสภาเนี่ยนะคนบอกเอานำเข้าที่ประชุมมั้ง เรื่องอื่นคงไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าอย่าประมาทบิ๊กป้อมไปนะเพราะว่าอะไรฮะกว่าท่านจะมาถึงจุดนี้กำความลับอะไรไว้หลายอย่าง
อยู่ในทุกวงการสนทนา
จำได้ไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งการอภิปรายในสภา
ครับ
ท่านลุกขึ้นแล้วชี้ไปที่บิ๊กตู่ นี่แหละผมไม่ได้เกี่ยวเลยคนที่ทำหน้าคนนี้
คนยึดอำนาจ อันนั้นไม่ใช่เป็นการหยอกเหรออาจารย์
ไม่ได้หยอกฮะมันพูดบันทึกอยู่ในที่ประชุม
ครับ
สภาบิ๊กตู่พยักหน้ารับอยู่นะ
ครับก็คือตอนนั้นก็สื่อสารว่าถ้าจะมาพูดเรื่องยึดอำนาจเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับผม
อย่ามาผม
ให้ไปที่คนนี้ให้ไปที่พลเอกประยุทธ์
นี่ ไปคนนี้ เราก็ไม่รู้ว่ากว่าจะถึงวันนี้เนี่ย ท่านยังมีความลับอีกกี่เรื่องกี่ตอน
ท่านก็มีไม้เด็ด
ประมาทไม่ได้
ท่านแค้นไหมเรื่องนี้
อะไรนะ
หมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของบิ๊กป้อมนี่แค้นไหม
ผมว่าจะแค้นหรือไม่แค้นนะ
แค้น
นั่นอย่างหนึ่งนะ
แค้นพอที่จะปล่อยของเด็ดออกมาเลยไหม
ต้องยอมรับว่าร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกันเนี่ย
ครับ
มันเป็นสหายสงครามนะผ่านการทำงานที่เอาชีวิตเข้าเสี่ยงทั้งคู่นะ เพราะนั้นถึงเขาจะไม่พอใจกันอย่างไรเนี่ย คงไม่ถึงฆ่ากันนะ
อันนี้ก็คือบิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่
ถูก
อันนี้คือบิ๊กป้อมกับคุณทักษิณไง
ก็เนี่ยอันนี้เราก็ดูว่ามีที่เด็ดอะไรผมว่าอย่างน้อยสุดคุณทักษิณก็คิดเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าบิ๊กป้อมเนี่ยประมาทไม่ได้นะ
ต้องกังวล
ก็ต้องกังวลเหมือนกันขึ้นมาคำเดียวเนี่ย อาจจะอะไรสภาแตกเลยก็ได้
อาจจะต้องวุ่นวายเลย
ครับ
ในสภานะฮะก็ต้องรอบิ๊กป้อม
นะ
แกน่าจะพูดน้อยแหละแต่พูดน้อยแต่หนัก
แต่ว่า แต่หนักตรงนี้นะ
พูดน้อยแต่เล่นอาวุธหนักนะตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องจับตาดูกันไปแล้วเรื่องไหนที่คิดว่าการอภิปรายรอบนี้เนี่ยมันจะส่งเสริมทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเฉิดฉายขึ้นมาได้บ้างอาจารย์
ครับ ก็ผมว่าเนี่ยไม่ก็อยู่ที่การต่อรองรอบแรกว่ากี่วันเนี่ยผมไม่รู้นะก็อยากจะบอกพรรคประชาชนไว้มากไปก็ คุณก็เรียกความสนใจตลอดไม่ได้นะ
ครับ
เอาต้องพอดีนะ อย่าซ้ำซากนะ
ครับ
ต้องมีของใหม่นะ ตรงนี้นะมันต้องให้ฟังคนฟังนะต้องสะกิดคนอื่นมาฟังด้วย
แต่ช่วงนี้พรรคประชาชนดูเหมือนเงียบไปนะอาจารย์กำลังเตรียมทำการบ้านอยู่หรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นคือถ้าปล่อยอะไรออกไปถึงเวลาจริงๆเนี่ยพูดแล้วเหมือนเอาของเก่าเท่านั้นมาขายเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่สมราคาเพราะกว่าจะอภิปรายได้ปีหนเดียว
ครับมันต้องมีของใหม่มาบ้าง
ครับมันต้องมีของใหม่มันต้องมีของที่ว่าสะกิดกันเอ้ยเป็น talk of the town อ่ะ
กังวลแทนคุณอุ๊งอิ๊งไหมอาจารย์
ที่กังวลแทนคุณอุ๊งอิ๊งนั่นก็คงประการสำคัญก็คือมือใหม่ที่พยายามเลี่ยงการอภิปรายในสภามายัง
แต่ช่วงหลังก็เข้าแล้วนะ
ก็หนเดียวอ่ะพูดกันตรงว่ายังไม่คุ้มราคาแป๊บเดียว
มีภารกิจ
ครับ
ท่านบอกมีภารกิจ
ฮะ
ความเป็นมือใหม่ก็คือสิ่งที่อาจารย์จะกังวล
ครับ ความที่เป็นมือใหม่ข้อสำคัญคือเรื่องถ้าเป็นเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าผู้ช่วยทีมต่างๆตรงนี้คงพอช่วยกันได้นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดมันมีของใหม่ผุดขึ้นมาเนี่ย อันนี้น่าคิด
แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะต้องกังวลนะครับเพราะว่าลูกทีมพรรคเพื่อไทยน่าจะเตรียมพร้อม
คือไอ้ไม่น่ากังวลในที่นี้ก็คือยังไงก็ผ่าน
ครับ
นะยังไงก็ผ่าน
แล้วบอกว่ามีองครักษ์เยอะด้วย
ถูก
เอาแล้วน่ากังวลตรงไหนต่อให้เป็นมือใหม่องครักษ์ขนาดนั้นมันสบายแล้ว
สิ่งที่คุณจะต้องได้ก็คือพอพูดแล้วฝ่ายค้านก้มหน้าไม่รู้จะเถียงกลับยังไง
โอ้ตรงภาพนั้นออกมาเลย
ต้องภาพนั้นออกมา ต
ไปต่อไม่เป็นเล้ย
องทำให้ฝ่ายค้านไปไม่เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ได้พูดนะคุณ
ที่ผ่านมาเรามีนายก
ต้องพูดเหนือกว่าเขา
แบบนั้นเลยไหมอาจารย์เราเคยมีผู้นำที่แบบพูดมาแล้วโจ้ฝ่ายค้านนิ่งสงัดนี้มีไหม
ก็เราก็เคยเห็นก็หลายคนที่ว่า ผมว่านะอย่างคุณชวนก็ใช้ได้
ฝีปากไม่เป็นรองใคร
ครับหรืออย่างท่านเปรมนะ
ครับ
ก็มีวิธีการแบบว่าประโคมข้างนอก
แต่นั้นมันนานมาแล้วเนาะ ยุคหลังไม่มีเลย
ยุคหลังนี่มัน ยุคหลังนี่คนมันนั่งหน้าทีวี แล้วทีวีนี่กลายเป็นแหล่งของเป็นสนามรบ
ประเด็นนี้มันโซเชียลด้วยมันนอกจากทีวีแล้วมันยังมีโซเชียลด้วย
ครับครับ เดี๋ยวเปิดซ้ำเปิดซากให้ดู อย่าไปพลาดเขานะ
ครับ
ในเวลาเดียวกันถ้าตอกหน้าอีกฝ่ายให้สลดได้ให้ หน้าความได้คุณก็จะเด่นขึ้นมาเลย
จากประสบการณ์นี้ของแบบนั้นมันเกิดขึ้นจากเป็นแบบว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเลยไหมอาจารย์หรือว่า on script ดีกว่า
ผมว่ามันผสมกันสองอย่าง
ครับ
มันผสมกันสองอย่าง อย่าให้เห็นว่าพูดได้เฉพาะสิ่งที่เตรียมมา มันปัญหา หรือข้อวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะหน้าเนี่ยต้องแตะต้องหยิบมาใช้ด้วย นะเรียกว่าทันควัน
ครับ
นะสวนฟันปืนอะไรเงี้ยนะ
อย่างนั้นมันต้องมีความรู้แน่นมากเลยนะฮะเนี่ยก็นายกอะเนาะ
ฟังกันมาก่อนเป็นนายก บ้านเราเนี่ยนายกสมมุติว่ารู้ทุกอย่างอยู่แล้วนี่
ครับถ้ามีช่องต้องสามารถที่จะ
ครับ ทันควันสวนทันปืนอะไรอย่างที่พูดอ่ะ
สวนแสดงได้เลยโต้ตอบกันได้เลย
ครับ ครับ
ทุกคนก็หวังเห็นว่านายกอุ๊งอิ๊งจะมาแนวนั้นเหมือนกันแต่หลายคนก็บอกว่าสุดท้ายท่านก็ต้อง on script เพราะมัน play safe มันปลอดภัยที่สุด
ก็ on script ก็ได้แต่ว่ามันต้องมีหนังสดอ่ะ
ต้องเข้ามาบ้าง
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็ต้องรอดู
แล้วผมเชื่อว่าฝ่ายค้านเองก็จะมีการอภิปรายข้อมูลสดแบบว่าไม่เคยเปิดเผยมาก่อนหรืออะไรเงี้ยแม่งก็ไม่สมชื่ออีกเหมือนกัน
ครับ
คนอุตส่าห์รอกันเป็นปี คุณได้แต่ทวนของเก่าเหรอวันนี้เราว่านายก ขอโทษนะครับ พูดถึงนโยบายก็เอาของเก่ามาท่องอยู่ ฝ่ายค้านก็ ระวังข้อโจมตีเดียวกันนะ
ก็เหมือนกัน ทั้งนายกทั้งฝ่ายค้านฝ่ายที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็มือใหม่ทั้งคู่
ครับ ครับครับ
นะคนหนึ่งก็คุณเท้งอีกคนหนึ่งก็เป็นอุ๊งอิ๊งคิดว่าจะเป็นยังไงการอภิปรายระหว่างมือใหม่สองคน ดูเดือดไหม
ผมว่า มันจะดูเดือดหรือไม่ดูเดือดเนี่ย ผมว่า มันจะชวนติดตามไหม การติดตามของคนก็คือตื่นตะลึงต่อข้อมูลที่เปิด
ครับ
ตื่นตะลึงต่อคำตอบที่ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ต้องรอดู
ครับ
ว่ามันจะออกมาเป็น
ครับ
แบบไหน
ครับ
นะฮะในส่วนนี้
แต่วันนี้สิ่งที่เราได้ยินก็คือคำมั่นสัญญาจากคุณอนุทินว่าจะรักษาพันธะ
เสียงตรงนี้
ตรงนี้
เดี๋ยวยกมือให้ผ่าน
ครับครับ
ถ้ามันไม่เกินไป
เกณฑ์ทุกคนมาเกณฑ์ทุกคนมา
ครับ
ไม่ให้ใครขาดเลย
ไม่ให้ใครขาดเลย
ครับ
นะซึ่งก็คิดว่ามันก็จะเป็นไปตามนั้นแหละ
ครับ
ก็แสดงว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้เราเห็นผลละ ว่าผ่านสบายๆเพราะยกมือให้กับคนคนเดียวด้วยเผลอๆคะแนนทะลุ
คือไอ้กันไอ้ชนะสบายนี่มันมีอยู่แล้วแต่ข้อสำคัญคือเนื้อหา
เอาแล้วมันจะอภิปรายไปทำไมอ่ะ
มีอะไรใหม่ไหม ที่จะทำให้เราเกิดความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาล
อ๋อเปิดข้อมูลใหม่
เปิดข้อมูลใหม่เพราะนั้นฝ่ายค้านต้องทำให้ได้
อันนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุยกันมาไม่ว่าจะเป็น เอาพายเขากระโดงหรืออะไรต่างๆที่พูดกันมาจนเบื่อแล้วเนี่ยมันไม่ไฮไลท์ละ
มันเป็นเรื่องไอ้ก็เรียกว่าขู่กันเองในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
อ๋อครับครับมันไม่ใช่เป้าของฝ่ายค้านตั้งแต่ต้น
ครับ ครับครับ
แล้วเป้าของฝ่ายค้านล่ะอาจารย์
ก็เรารอฟังอยู่นี่ไง
ไม่เอาที่ผ่านมาเนี่ยเป้าของฝ่ายค้านเขาจะเป็นในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญความไม่จริงใจ การเมืองเก่าแล้วยังจะเล่นแบบนี้อีกเหรอ
ก็ถึงได้อยากรู้ว่ามันมีอะไรใหม่กว่าที่เคยมีมาไหม
ครับ
นะถ้ายังจะเล่นแต่เดิมเรื่องไม่แก้รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆตรงเนี้ย
อุยกูไหมอุยกูถือว่าใหม่ไหมท่าน
ใหม่
ถ้าพูดอุยกูมาย้ำๆเข้าไปก็ถือว่าใหม่นะ
ถือว่าใหม่อ่ะถือว่าใหม่ เพราะนั้นตรงเนี้ยอย่างเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงไทยเบี้ยวนานาประเทศที่เขายินดีรับอุยกูร์หรือเปล่าเพราะว่าทางรัฐบาลยืนยันว่าไม่มีประเทศทางยุโรป
เสนอเข้ามา
ชาติไหน เสนอตัวเข้ามาแบบจริงจัง ดีแต่พูดลอยๆ
มันก็เป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดู
ครับ
นะว่าคือความท้าทายของฝ่ายค้านก็คือการเปิดอะไรใหม่ๆซึ่งการเปิดอะไรใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้หวังมาจากได้แค่จากพรรคส้มนะบิ๊กป้อม
ไม่มาฮะ เดี๋ยวเกิดไม่ใช่ไม่รู้ละเกิดเปิดสัญญาขึ้นมาว่ามีบางประเทศทำหนังสือขึ้นมาล่ะ
เว้ย กับ
ว่าขอรับอุยกูร์ล่ะว่าไงอ่ะ
ยุ่งเลย
รัฐบาลตอบยากนะเอาเงี้ย
ยุ่งเลยก็เขาขอมาแล้วเราไม่ส่งให้นะฮะเรื่องนี้ก็ต้องคอยติดตามนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องวิเคราะห์กันไปก่อนที่จะเกิดการอภิปรายเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนนี้
ตอบยาก ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เราพอที่จะมองเห็นภาพของการจับขั้วบางฝ่ายบางคนไว้เป็นตัวประกัน
ครับ ครับ
เราพอที่จะมองภาพแห่งการง้องอนแล้วทั้งหมดก็เพื่อคะแนนเสียงทั้งหมดก็เพื่อให้รัฐบาลโดยเฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เดินหน้าไปได้อย่าง smooth
ครับ
ที่สุดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุขุมเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ